เก๋งมือสองบ้านๆนะคะ คันนี้ Honda City ค่ะ ปี ศูนย์เก้า เป็นรถยนต์ตัวท็อปในปี ศูนย์เก้า นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ เกียร์ออโต้ ไม่เคยติดแก๊สนะคะ รถทรงสวยขับดีค่ะ เครื่องยนต์นิ่งๆนะคะ ล้อแม็กสวยค่ะ เบาะหลังพับเรียบได้ด้วย ภายในเป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานเลยค่ะ สภาพสวยดูดีไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เครื่องเสียงเดิมติดรถค่ะ เสียงดีฟังเพราะนะคะ กระจกไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ปกติค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ รถพร้อมใช้ได้เลยค่ะ ไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเพิ่มเติมนะคะ ไม่ต้องไปซ่อมเพิ่มนะคะ ยางดีค่ะ เป็นยางใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ เอกสารมีครบ ภาษีเต็มค่ะ เล่มพร้อมโอนนะคะ ล้ออะไหล่ก็ยังมีให้ค่ะทุกท่าน สนใจคันนี้นะคะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย รถอยู่แถวโลตัสคำเที่ยงนะคะ admin ใส่เบอร์โทรคนขายไว้ให้ใต้คลิปค่ะ สนใจโทรคุยโดยตรงนะคะ นัดไปดูไปทดลองขับกันด้วยค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่าน ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ